สวัสดีครับ อยู่กับช่องนักเป็ดเดินทางอีกแล้ววันนี้เราจะขับมอเตอร์ไซค์นะครับ ไปแคมปิ้งกันที่เจ็ดคตโป่งก้อนเส้านะครับ ที่สระบุรี ใกล้ๆกับชะอม นะฮะเห็นเขาว่าได้ขึ้นเป็นอุทยานหรือยัง อันนี้ไม่แน่ใจ ไม่ได้ไปนานเหมือนกันนะครับ ช่วงนี้หน้าฝนนะครับ ก็บรรยากาศร่มรื่นเย็นสบาย นะครับ เทศกาลล่าหมอกก็ กลับมาแล้วนะครับ หวังว่าวันนี้น่าจะได้แบบเจอหมอกกันสักนิดสักหน่อย ขอแค่อากาศเย็นนี่ก็ดีใจแล้วครับวันนี้ อ่ะ ออกเดินทางกันครับวันนี้
ออกเดินทางขับมอเตอร์ไซค์คนเดียว กางเต็นท์กลางธรรมชาติเย็นสบาย ไม่มีแบบแผนแค่ใช้หัวใจ ชีวิตเราไม่ต้องการเวลารอ ระหว่างทางมีความหมายพอๆกับจุดหมายเขียวขจีท้องฟ้าสดใส ทุกอย่างก็คือการค้นพบใหม่ นักเป็ดเดินทางไม่เคยย่อท้อ ระหว่างทางมีความหมายพอๆกับจุดหมาย เขียวขจีท้องฟ้าสดใส ทุกอย่างก็คือการค้นพบใหม่นักเป็ดเดินทางไม่เคยย่อท้อ นักเป็ดเดินทาง ออกไปตามฝัน ไม่ต้องรอเวลาเมื่อใจพร้อมแล้วไป ลมพัดเบาเบาบอกบทเพลงธรรมชาติ ในป่าในเขามีแต่เรากับใจ ขี่มอเตอร์ไซค์ไปหาความใหม่ ทรงจำเรียงร้อยเป็นเรื่องราวไร้กังวลไม่มีพิมพ์เขียวเดินไปตามทางที่ใจเลือกเองนักเป็ดไม่ยอมแพ้ทำไปในป่าในโพรง นักเป็ดเดินทาง ออกไปตามฝัน ไม่ต้องรอเวลาเมื่อใจพร้อมแล้วไป นักเป็ดเดินทาง ออกไปตามฝัน ไม่ต้องรอเวลาเมื่อใจพร้อมแล้วไป
อ่ะร้านปกติจะเราจะแวะกินข้าวกันร้าน หน้าทางเข้านะครับ ก็ปิดนะครับ ก็ อดไปเป็นร้านที่อร่อยมากนะครับ ถ้าใครมาเจ็ดคตก็แนะนำเลยนะครับ ร้าน ตรงเลยเซเว่นมานิดเดียวอยู่ซ้ายมือนะครับ เป็นร้านอาหารตามสั่ง อ่ะ ไม่เป็นไรครับ เราเดินทางกันต่อ ถึงจุดนี้ก็ ขับเข้าไปอีกประมาณ ยี่สิบ กิโลโดยประมาณนะครับ เส้นทางก็จะเป็นแบบ ธรรมชาติแล้วนะครับ ตอนนี้ เขียวสองข้างทางเลย แล้วก็จะมีขับขึ้นเขาบ้างสลับไปนะครับ แล้วก็ บางช่วงบางตอนก็จะเจอ ลิงด้วยนะครับ เนี่ยครับ ถนนเส้นนี้น่าจะแบบชอบที่สุดแล้ว นะครับ เป็นทางโล่งๆ มองข้างหน้าไปเห็นภูเขา ทางขวามือนี่ผมไม่แน่ใจนี่ว่าเป็น เอ่อทางด่วนหรือว่ามอเตอร์เวย์อะไรสักอย่างเห็น ทำมานานแล้วแต่ยังไม่เปิดใช้สักที เนี่ยครับ ทางนี้ก็เริ่มขึ้นเขาแล้ว ข้างหน้าก็ ปกติถ้ามาแต่ก่อนนี่จะเจอลิงเยอะเดี๋ยวนี้หายไปไหนหมดก็ไม่รู้นะครับ อากาศเย็นสบายนะครับ ไม่ร้อนแล้วก็ไม่มีแดดด้วยนะครับ ครึ้มๆเหมือนแบบว่าฝนกำลังจะตกเลย
ขับเข้ามาได้สักพักนี่อากาศแบบเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงหน้ามือเป็นหลังมือเลยนะ ขับเข้ามานี่เย็นเลย แต่แต่ยิ่งใกล้ถึง ลานกลางเต็นท์จะยิ่งเย็น เพราะว่านั้นจะผ่านป่าแบบป่าดิบๆเลย อันนี้ยังเป็นแบบบ้านคนซ้ายขวาอยู่นะ แต่ก็รู้สึกว่าแบบสดชื่นแล้วว่าเข้ามาแค่เนี้ย แล้วแบบบรรยากาศได้ด้วยนะ ฟ้าฝนแบบครึ้มๆหน่อย
อ่ะ เรามาแวะกินข้าวกัน อยู่ ก่อนขึ้น อุทยานเจ็ดคตนะครับ เป็นร้านเนี่ย ร้านนี้อร่อย ร้านนี้อร่อย แต่ต้องลุ้นนะว่าเปิดไม่เปิดก็จะมี น้ำเนื้อขนมมีขายหมดนะฮะ ตรงนี้ อ่ะ เดี๋ยวเราแวะกินข้าวกัน
ใช่ปะล่ะ
อ่ะ
เออ
กะเพราหมูสับไข่ดาว
ก็เนี่ยไปลงมาแล้วก็มาทางดำ
เบสิกนะ
เออ แต่ไม่ได้ไปดูย้อยหน่อย ไอเนี้ยกินขึ้นไปเลยแล้วก็เราก็กินไอ้นี่เอา ข้าวเหนียวใส่เอา กูเบื่อรองเท้าแบบนี้ว่าแม่ง กูไม่ชั่วโมงเบื่อที่เท้าเยอะแล้วแม่งแบบชอบมีอะไร
อืมอร่อย
ทาแป้งที่เท้าดิ
ออกเดินทางขับมอเตอร์ไซค์คนเดียว กางเต็นท์กลางธรรมชาติเย็นสบาย ไม่มีแบบแผนแค่ใช้หัวใจ ชีวิตเราไม่ต้องการเวลารอ ระหว่างทางมีความหมายพอๆกับจุดหมายเขียวขจีท้องฟ้าสดใส ทุกอย่างก็คือการค้นพบใหม่ นักเป็ดเดินทางไม่เคยย่อท้อ ระหว่างทางมีความหมายพอๆกับจุดหมาย เขียวขจีท้องฟ้าสดใส ทุกอย่างก็คือการค้นพบใหม่นักเป็ดเดินทางไม่เคยย่อท้อ นักเป็ดเดินทาง ออกไปตามฝัน ไม่ต้องรอเวลาเมื่อใจพร้อมแล้วไป ลมพัดเบาเบาบอกบทเพลงธรรมชาติ ในป่าในเขามีแต่เรากับใจ ขี่มอเตอร์ไซค์ไปหาความใหม่ ทรงจำเรียงร้อยเป็นเรื่องราวไร้กังวลไม่มีพิมพ์เขียวเดินไปตามทางที่ใจเลือกเองแต่ไม่ยอมแพ้ทำไปในป่าในโพรง นักเป็ดเดินทาง ออกไปตามฝัน ไม่ต้องรอเวลาเมื่อใจพร้อมแล้วไป นักเป็ดเดินทาง ออกไปตามฝัน ไม่ต้องรอเวลาเมื่อใจพร้อมแล้วไป
ร้อนครับ อ่ะ ถึงแล้วครับจุดชมวิวเจ็ดคด นะฮะ นี่ ฝนปล่อยๆแล้วเนี่ยครับ จอดกันตรงนี้เลยมีวิวให้ดู มีวิวให้ดูสองฝั่ง ฝั่งนี้ก็จะมีทางยื่นออกไป นี่วิวเจ็ดคดฝั่งนี้น่าจะสวยกว่านะครับ เดี๋ยวเราจะปิดทริปกันตรงนี้แล้วกันนะฮะ ก็ เป็นลานกางเต็นท์ที่เหมาะกับ มือใหม่ก็ได้มือเก่าก็ได้นะครับ แต่ว่า ต้องเตรียมของมานิดนึงนะ เพราะว่ากลางวันค่อนข้างร้อนนะฮะพัดลมนี่ห้ามขาด ห้องนงห้องน้ำดี นะค่ากลางก็แล้วแต่จะบริจาคนะครับ เดี๋ยวเราร่ำลากันไปตรงนี้แล้วกันนะ ตรงจุดชมวิวเจ็ดคดนะ ฝั่งนี้หมอกขึ้นนิดนึงนะ ฝนปรอยๆ นี่